พลอยชิดจันทร์เคลียร์ดราม่าทำไมให้ลูกๆถ่าย TikTok แลกเงิน เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที หลังคุณแม่คนสวยอย่างสาวพลอยชิดจันทร์ที่ได้เผยคลิปสอนให้ลูกๆ รู้จักคุณค่าของเงิน ด้วยการทำงานถ่าย TikTok โดยจะให้ค่าตอบแทนคลิปละ สองร้อย บาท ซึ่งก็มีบางส่วนชื่นชมวิธีการสอนของคุณแม่ ขณะที่อีกส่วนเห็นต่างออกไป มองว่าเป็นการบังคับให้ลูกทำงานมากเกินไปหรือไม่ จนล่าสุดสาวพลอยก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านช่อง YouTube ของตนเอง โดยเริ่มจากการถามลูกๆ ว่าเป็นการบังคับเกินไปหรือเปล่า ซึ่งลูกก็ตอบว่าไม่เลย และไม่รู้สึกเหนื่อยด้วยนอกจากนี้สาวพลอยชิดจันทร์ยังเผยอีกว่าการให้ลูกทำกิจกรรมแบบนี้มันก็ดีกว่าปล่อยให้ลูกเล่นเฉยๆ แถมช่วงนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน จึงหาอะไรทำจะได้ไม่ว่าง เป็นการสอนลูกในสไตล์ของตัวเอง เพราะมีความคิดตรงกันกับสามี อยากให้ลูกรู้คุณค่าของเงิน นอกจากเรียนแล้วก็อยากให้ลูกรู้จักการทำงานหาเงิน มีความขยัน จึงอยากให้ลูกได้ฝึกฝนตรงนี้ ฝึกทำงานตั้งแต่เล็กๆ จะได้ไม่กลัวความลำบาก ส่วนเรื่องที่มีคนห่วงว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี แล้วมาเล่น TikTok มันผิดกฎหรือเปล่า พลอยชิดจันทร์เผยว่าได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่ของ TikTok แล้ว เพราะคลิปที่ตัวเองทำทุกอย่างอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ ไม่ใช่เด็กๆไปทำเองแน่นอน ขอให้ไว้วางใจว่าทุกอย่างอยู่ในความควบคุมดูแลของพ่อแม่